อ่านโปรแกรมจิต ทำโปรแกรมจิตบ่อยๆ เริ่มมีคนสงสัยค่ะ ว่าทำไมถึงได้มีคำพูดว่าฉันรักตัวเอง คำว่ารักตัวเองคืออะไร และมันสำคัญตรงไหน ทำไมชุดคำพูดดีๆ ถึงต้องมีสิ่งนี้พ่วงเข้าไปด้วย วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงว่าถ้าเรารักตัวเองแล้วมันดียังไง คำว่ารักตัวเองก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเองเลยค่ะ ศรัทธาในตัวเอง หลงไหลในตัวเอง ซึ่งมันคนละเรื่องกันกับคำว่าเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะว่าเคยมีใครบางคนพูดว่ารักตัวเองมาก เราก็จะยิ่งเห็นแก่ตัว และการเห็นแก่ตัวก็ไม่น่าจะใช่เรื่องดี อันนั้นคิดผิดแล้วค่ะ คนละประเด็น คนที่รักตัวเองได้จริงๆ ก็จะรักและเข้าใจคนอื่นด้วย เข้าใจตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เราก็จะมีสิ่งนั้นให้คนอื่นเช่นกัน ตรงไปตรงมาค่ะ ถ้าเรามีกินจนอิ่ม เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันคนอื่น ถ้าเราขาด เราก็คงไม่มีให้ใคร เรื่องแบบนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าการที่เรามี selfesteem มันเป็นเรื่องที่พัฒนากันได้ และเรามาดูกันว่า คนที่เขามีสิ่งดีๆพวกนี้ เขาจะเป็นคนแบบไหนกัน ถ้าเรารักตัวเอง เราเห็นคุณค่าในตัวเอง คำคำนี้จะเป็นคำที่กลุ่มของคนที่ชอบพัฒนาตัวเองจะบอกเลยค่ะว่าคุณต้องรักตัวเองก่อน และการรักก็คือการรักดี เราจะเลือกว่าสิ่งไหนดี และสิ่งไหนไม่ดี เราจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนดีๆ เสพแต่สิ่งดีๆ เราจะไม่พาตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องที่ทำให้เราเดือดร้อน เสียเวลา เราต้องเลือกที่จะมีความสุข รักที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เราทุกข์ เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นค่ะ เราจะไม่ลดทอนคุณค่าของตัวเองเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่จะทำให้เรามีความทุกข์ แค่นี้ง่ายๆ รักดี เลือกของดี เลือก แล้วก็รู้ว่าอะไรที่มันดีกับตัวเองค่ะ เรื่องง่ายๆ แค่เรื่องแรกนะคะ และเมื่อเรารักตัวเองแล้ว เราก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอให้มีใครมารักเรา ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เรารู้สึกชอบหรือพอใจ ชีวิตเป็นของเรา เรามีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข รู้ว่าอะไรที่จะทำให้เราทุกข์ เราก็จะไม่เข้าใกล้สิ่งนั้น จะไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรมากมายว่าจะต้องมีใคร จะต้องมีอะไร แล้วเราถึงจะมีความสุขได้ คนที่รักตัวเองจะรู้ค่ะว่าตรงไหนที่เป็นแหล่งพลังงานของความสุข จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้น ไม่หวังจะพึ่งพาใคร แล้วก็ไม่ต้องหวังว่าจะมีใครจะมาทำให้เราอยู่ในกลุ่มของคนที่มีความสุข เมื่อเราสุขได้ด้วยตัวของเราเอง เราก็จะไม่ง้อใคร ไม่สนใจใคร และเราก็สามารถที่จะไม่เรียกร้องหาความรักด้วยค่ะ ถ้าความรักที่เรามีให้ตัวเองมันมากอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้อง และเราก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรักที่เรามีให้กับคนอื่น ถ้าในทางศาสนาพุทธก็คือเราสามารถที่จะเมตตาตัวเองมากพอ และเมตตาคนอื่นด้วย โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอะไรอย่างอื่น รักตัวเองมากพอ ก็จะทำให้เราอยู่กับสิ่งที่เรารักได้ ไม่เรียกหา ไม่ไขว่คว้า ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงอยู่กับความทุกข์ จากการที่เราจัดการสิ่งนั้นไม่ได้ค่ะ และคนที่รักตัวเองนะคะ จะพยายามให้ถึงที่สุดก่อน ในการที่จะทำให้ชีวิตน่ะดีตามที่เราหวัง จะไม่ค่อยขอหรือจะไม่ให้อะไรมาควบคุมชีวิต เขาจะกำหนดและเดินตามเส้นทางชีวิตของเขาเอง ลงมือลงแรงทำเพื่อตัวเอง และรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไร จุดหมายเป้าหมายก็เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเท่านั้น เส้นทางของชีวิต ขีดได้ เขียนได้ และลงมือทำด้วยตัวเอง เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองนั่นเลยค่ะ และคิดดูสิคะว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่ต้องการอยู่แล้ว เรารักตัวเอง เราดูแลตัวเอง เราศรัทธาตัวเอง เรายืนอยู่บนลำแข้งของตัวเอง ไม่ได้เอาชีวิตของเราไปผูกกับใคร ไม่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องมีใครสักคนฉันถึงจะมีความสุข ความสุขทุกอย่างสร้างได้ด้วยตัวเอง ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ถ้าจะเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับเราคนเมื่อวานค่ะ คนเรานะคะ เมื่อรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางไหนทำให้ตัวเองมีความสุข ก็แค่เดินไปตามเส้นทางนั้น ง่ายๆ แต่บางครั้งก็ยากสำหรับบางคน แต่ถ้าจะบอกว่าความรักตัวเองมันสำคัญขนาดไหน แล้วเราถึงจะต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันตลอด มันสำคัญตรงที่ว่าใครบางคนรักตัวเองค่ะ แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกชื่นชมตัวเองน้อยไปหน่อย แล้วก็เวลาที่ตัวเองทำอะไรผิดพลาด ลืมที่จะให้อภัยตัวเอง บางครั้งเรื่องบางเรื่องก็เก็บมาเป็นความทุกข์ เพราะว่าไม่ปล่อยวาง ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง เวลาที่เราทำอะไรผิด ถ้าเรารักตัวเองและเรารู้ว่าเราทำดีที่สุดในหน้าที่ของเราแล้ว ถ้าเหตุการณ์ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะมีอะไรผิดพลาด คุณต้องอภัยและปล่อยวางให้เป็น นี่คือสิ่งที่คุณอย่ากดดันตัวเองค่ะ ทำทุกอย่างเต็มที่และทำให้ตัวเองไม่ต้องเป็นที่คาดหวังของใครด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำกำลังเดินไปตามเส้นทางของคุณที่ไม่เคร่งเครียด ไม่ต้องรู้สึกว่ากำลังกดดัน ยอมรับและชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองเป็น รับในทุกเงื่อนไขที่คุณจะทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุด ชีวิตคุณดี ชีวิตคุณมีความสุข คุณยอมรับในตัวเอง คุณรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณศรัทธาในตัวเอง และคุณรู้ว่าชีวิตคุณมีคุณค่า เมื่อนั้นคุณจะมีพลังงานดีๆ ที่จะส่งเสริมให้คุณมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ความสำเร็จที่คุณต้องการก็คือความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าเอง ไม่ยิ่งใหญ่จนคุณคว้าไม่ถึง และไม่น้อยจนคุณรู้สึกต่ำต้อย ชีวิตที่อยู่ในทางสายกลางที่คุณเลือกเอง ชีวิตที่อยู่ในมุมสูงที่คุณสามารถไปถึงได้ อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ล่ะคะ ความรักที่ดีที่สุดที่เราบอกว่าเราให้เกียรติตัวเองและรักตัวเอง ถ้าคุณสุขขนาดนี้ คุณจะมีทุกอย่างพร้อมที่จะแบ่งปันให้คนอื่นแน่นอนค่ะ และทุกคนที่อยู่ใกล้คุณจะรู้ว่าคุณมีพลังงานดีๆมากมายมหาศาลที่จะแบ่งปันให้คนอื่นๆ คุณก็จะเป็นที่รักสำหรับทุกคน และคุณก็จะรักและเมตตาคนอื่น เหมือนที่คุณรู้สึกรักตัวเองเช่นกันค่ะ และสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุด ที่คนรักตัวเองมีก็คือว่า เขามีเกียรติมากพอ เขามีความรัก และเขาเต็มอิ่มในตัวเองมากพอ คนพวกนี้จะไม่ค่อยขี้อวดค่ะ แล้วก็จะไม่ค่อยบลัฟใคร จะไม่ดูถูกหรือเอาเปรียบคนอื่น เพราะว่าเขามีมากพออยู่แล้ว การที่เราจะเห็นว่าใครบางคนที่เขากินอิ่ม เขาถึงจะไม่ละโมบ ไม่โลภอยากได้ของใครไงคะ เมื่อเขารักตัวเองมากพอ แล้วเขาแบ่งปันให้คนอื่นได้ เขาก็จะไม่มานั่งเหยียดหยาม หรือจะมานั่งดูถูกคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นหรอกค่ะ แค่นี้เองก็น่ารักที่สุดแล้วว่าไหมคะ เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ให้เราเป็นคนแบบนี้ แค่เรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง และสิ่งนั้นสำคัญสำหรับใจคุณด้วยค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีสิ่งนี้นะคะ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ขอให้คุณตั้งหน้าตั้งตา ดูแลตัวเอง รักตัวเอง และศรัทธาในตัวเองมากที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ